เฮ้ย เอาดิเอาดิหัวมันแตกกันนะ
First blood.
ถอยไม่ถอยไม่หยุด สเต็ปไงมีไหมสเต็ปอะสเต็ปอะสเต็ปซิลอะสเต็ปซิลอะเจ็บคอน่ะคนดู เฮ้ยคนดูครับมันมีเด็กปากดีอะครับน้องๆดูสิพี่ชายครับไหนๆก็ได้ฟรีแล้วมาสร้างหนึ่งกับผมหน่อยตอนนี้เหรอใช่หรือว่ากลัวผมได้เด็กมันหิวไงหิวมวยไงได้เลยคนดูได้ รอแป๊บ เข้าเกมเลยไอ้หนู เฮ้ย เด็กมันหิวว่ะเอาให้มาสักหน่อยละกันนะคนดูนะมาฟีฟาย freefire let's go boy ไอ้นี่มันพิษคนซะแล้วมันเล่นพิษคนซะแล้วมันไม่รู้จักราชาฟีฟายฟรีฟักดูมันปากที่ไม่หยุดเลยคนดูดูดิดูดิรออยู่นี่ <laughs> ยิงให้ยับอ่ะกูบอกเลยมาเจอกูแน่จิ๊กกิ้ว เฮ้ยได้ตบเด็กน้อยอ่ะคนดูว่ะแฮมแฮม โชว์ให้เด็กมันดูละกันนะมาดีมาดีมาดีเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคนดู โฆษณาอะไรนักหนาวะโอ้ เอาเฮ้ย มาหยุดเลยเฮียมาหยุดเลยดูดิคนดู <laughs> อะไรมันนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างหนึ่งนะครับมันมีเด็กแบบว่าเด็กโคราชอะเด็กปากดีๆเนี่ยคนดูนะมันอยากยิงกับพี่อะคนดู ได้มันได้รู้ซึ่งถึงพระธรรมรถพระธรรมทำจัง มาครับเดี๋ยวเราส่งเลขห้องไอ้เด็กมันหน่อยละกันนะปากมันดีเหลือเกินไอ้เด็กนี่ นี่รออยู่นี่ปากมันดีปากมันดีคนดู นี่ เอาไปดิมึงมาดิ ดูมันมาไหมมันมาไหมเดี๋ยวมันจะมาไหม <laughs> มึงโดนกูแน่กูบอกเลย ยับเฮ้ยมันมาแล้วว่ะเอาดิเฮ้ยชื่อติด้วย <laughs> กดเลยกดเลยมึงเจอกูแน่ <laughs> ปากมันแหลมปากมันแหลมไอ้สัตว์นี่กดเลยแล้วกันนะ ดูมันจะพูดยังไงดูมันจะพูดยังไงกดออกแล้วอ้าว ออกที่อะไรมึงยังไม่ได้ยิงกับพี่เลย เอาวะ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 ดูนะดูนะดูนะคนดูนะซัดมาสักหน่อยนะกันนะดีเซิร์ตนะลืมพิมพ์บอกมันเลยว่ายิงหัวนะไอ้หนุ่มยิงหัวนะดีเซิร์ตกับลูกซองแล้วก็บูทแฮกเกอร์ยิงคอดิอ้าวปากดี <laughs> มึงยิงคอไปเถอะกูจะยิงหัวมึงเนี่ยแหละปากมันแหลมนะดิคนนี้ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้มาดิอยู่ไหนมึงอยู่ไหน เอางี้ดีกว่า มันอยู่ไหนคนดูกูอยากรู้อย่างเดียวเลยเนี่ย อ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมาดิมาดิมาดิ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย เงียบเงียบ เงียบด้วย นี่โดนไปนัดแรก
First blood.
ซ้ำศพ ดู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 มันจะพูดว่าไงดูมันจะพูดว่าไง เดี๋ยวดูดิดูดิดูดิมาแตกง่ายๆ ดูดูมันพูดว่าไงแค้นอะไร มึงเจอกู มึงเจอกู มันดูนะอันนี้เอาบูทแฟกเกอร์บูทแฟกเกอร์มา ดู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 เอาบูทแฟกเกอร์ไปยิงมันนะครับคนดูนะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ว้า
First blood.
ดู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 ไม่เห็นเก่งเลย เฮ้ยดูดูดูมันจะตอบว่าอะไรมันจะตอบว่าอะไรเฮ้ยเฮ้ยตอบแล้วอ่านละอ่านละเดี๋ยวดูนะ กูขำว่ะไม่ได้ว่าเก่งนี่โอเค กูยั่วโมโหมันก่อนคนดู เจอไอเด็กคนนี้มันดีมันปากมันดีปากมันดีมันบอกว่าหรือว่ากลัวได้มันเห็นพี่คนแรกหนุ่ม มาดิ ดิยืนรอชิวๆอ่ะริมสระน่ะ มาดิยืนรอน่ะยืนรอป้ายรถไฟ ยืนรอป้ายรถไฟ เออดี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  ดีดีดี เออเฮ้ยคนดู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  หน่วยนาวิกหน่อยหน่วยนาวิกหน่อยเออมันไปนู่นไปนู่นไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยคนดูคนดูคนดู เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิบอกแล้วบอกแล้วมา เอามาดิ มาดิ เฮ้ย คนดูเขาบ้าไอ้วอพี่อ่ะเอ้ย มาดีมาดี ไม่ได้กลัวเลยนะไอ้หนุ่ม เฮ้ยเอาเอามาคนดูดูดูกำลังนัวๆเลย วิหัวก็แตก วิ วิไม่โดนได้ไงวะคนดู ระยะโคตรดีเมื่อกี้เนี่ย วิเอาอีกแล้ว พลาดได้ไงวะ อะไรครับไม่เป็นไรครับคนเราพลาดกันได้ มาดีมาดี มาดีมาดี
First blood.
<laughs> กูไปพิมพ์ต่อไปพิมพ์ต่อถอยไม่ถอยไม่หยุด สเต็ปไงมีไหมสเต็ปอะสเต็ปอะสเต็ปซิลอะสเต็ปซิลอะเจ็บคอน่ะคนดู เย้ยอะไรอ่ะคนดูดูดิทำไมเขาเป็นอย่างนั้นนะทำไมน้องเขาเล่นอย่างนั้นนะ เอ้ยเอามาดีมาดี อยู่ไหนนะ เห็นละ วิไม่โดนได้ไงวะคนดู เอาดิ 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 มึงเจอกูเหลี่ยมแล้วไอ้หนุ่ม เฮ้ย เอาดิเอาดิหัวมันแตกกันนะ
First blood.
ดูก็ทำไงพิมพ์มาใหม่มีครับมีครับทำไมแตกล่ะเดิน ชิวๆเลยนะเนี่ย เย้ยปากโคตรแซ่บแอบเนี่ย แอบที่อะไรไม่ได้แอบเลยเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นไหมเห็นเลย ว้าวว้าว ระยะไกลหน่อยละกัน เม็ดแรกเม็ดแรกคนดู วอร์มวอร์มวอร์มเฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเอาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยโอ้ย
First blood.
โอ้ยน้องเขาเป็นน่ะน้องเขาเล่นเป็นน่ะ ให้หนึ่งตัว ถือว่าทำบุญ <laughs> เย้ยปากโคตรดีเย้ มาดูมันกันมาว่าไงแดง <laughs> เงย เล่นกับราชาฟีฟายคิดคนแล้วมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนคนดู อยู่นี่ไง ไอ้หนุ่ม อุ้ย ร่วง
First blood.
<laughs> ทำไมมันง่ายจังวะคนดู easy ไอ้เหี้ยยังไม่หยุดปากดี <laughs> ว่าต้องมีหัวร้อนบ้างแหละคนดูอดีตอบว่าไงตอบว่าไงไปตอบคนดูไม่ตอบเงียบกิ๊บว่ะเงียบกิ๊บว่ะน้องก็ขึมแหละไอ้ห่า มาดีมาดีมาดีหนุ่ม เฮ้ยเกือบหัวแตกกันน่ะ เอาอีกนัดหนึ่ง อุ้ย น้องมันเล่นเป็นนะคนดูนะ <laughs> บอกเลย นี่อะ
First blood.
เอาไอ้หัวบัง ดู มันพิมพ์มาว่าอะไรมันพิมพ์มาว่าอะไรง่ายๆ <laughs> น้องมันรู้เปล่าว่า easy แปลว่าอะไรกูขำว่ะคนดูเออมันอ่านแต่ไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบคนดูอ่านแต่ไม่ตอบง่ายๆนี่เงียบกิ๊บ easy easy บู ดูสักหน่อยจะได้รู้ว่าใครมันตึงที่สุดในจักรวาลนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาอยู่ไหนนะครับเพราะผมใช้จอหลักในการสร้างนะฮะไม่รู้เลยครับตอนนี้ต้องเดินหาเขาก่อนอ๋อเห็นแล้ว เอาบังไม่ให้เขาเดิน นี่แหละ
First blood.
เป็นโคตรง่ายคนดูไอ้ 7-1 ง่ายเกิน ไอ้หนู คุณดูมันจะพิมพ์มาว่ายังไงวะ มันไม่อ่านนะคนดูดูดิมันไม่อ่านโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิป1-1นะครับคนดูนะส่วนใครที่ต้องการแบบว่าจะ1-1กับพี่นะครับคนดูนะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับพร้อมพิมพ์ UID ไว้ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปนี้นะท่านผู้ชมนะหรือว่าทักเพจมาก็ได้ BIGCOKE NO.1 นะครับคนดูนะลิงก์เพจอยู่ด้านล่างนะครับทักมาเลยครับว่าอยาก1-1กับพี่ขอตึงๆอย่างเงี้ยทักมาเลยเดี๋ยวพี่จะแบบทำคอนเทนต์ให้นะคนดูนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกัน BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกวนๆเกรียนๆแบบนี้ต่อไปนะฮะก็สเต็ปพี่นี่โหดอยู่แล้วนะครับคนดูนะไม่ต้องชมพี่หรอกนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า bye ราชาปุ๊บ